กลับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันนะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของตุ๊กตา Barbie นะครับยังไม่ได้มีผู้แพ้ผู้ชนะเกิดขึ้นนะครับต้องถือว่าห้าท่านนี้สุดยอดจริงๆนะครับเอานะครับตอนนี้นะครับคุณจิรพัฒน์นะครับอยู่ที่แท่นของเมล็ดฟักทองตรามือ คุณแซนดี้หงนะครับอยู่ที่แท่นของอาหารปลาซากุระ อาจารย์ปิยะคุณปิยะนะครับอยู่ที่แท่นของ ดี วี ดี วี ซี ดี Home Theater เอ เจ และคุณธนรัตน์นะครับบาร์รูมดีไซน์อ่างน้ำวนอัจฉริยะ สุดท้ายคุณสุนันท์นะครับอยู่ที่แท่นของชาเขียวเรนองชี และพิธีกรนะครับนมถั่วเหลืองไวตามิล มาได้ดีแล้วนะครับสามรอบสามเที่ยวสามครั้งตรงนี้นะฮะอย่าสะดุดนะฮะเพราะดูแล้วแต่ละคนนี่ได้เลยนะฮะเที่ยวที่สี่ครั้งที่สี่รอบที่สี่คุณจิรพัฒน์เป็นไงบ้างครับตอนนี้
จะแย่แล้วค่ะ
มันจะแย่ทุกคนเลยนะครับเอานะครับเริ่มต้นด้วยนะครับเอานะครับยังอยู่ในเกมสามวินะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ Barbie พร้อม ไปครับ
เฟอร์รารี่ค่ะ
ถูกต้องนะครับผ่านนะครับ รอดไปอีกหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าคุณแซนดี้หงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ไปครับ
Fantasy Goddess of Africa ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับผ่านนะครับเมื่อผ่านไปนะครับคนถัดมาก็จะอึดอัดแทนนะครับคุณปิยะนะครับมานะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ไปครับ
Barbie and Snowflakes in Nutcracker ครับ
ถูกต้องนะครับ กองเชียร์นี่โล่งอกฮือขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับอ่าคุณธนรัตน์ข้าง อ่านะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรผ่านไม่ผ่านไปครับ
Grand Entrance Number One ครับ
ถูกต้องนะครับ เวลาผ่านไปทีละคนทีละคนสะสมได้สี่คนทีไรนะคุณสุนันท์เดือดร้อนทุกทีแม่แบกภาระทั้งหมดเลยนะครับเอานะครับผ่านไปให้ได้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ไปครับ
Patriot ค่ะ
ถูกต้องนะครับผ่านอีกแล้วนะครับ โอ้สี่เที่ยวสี่รอบนี้เอาไม่ลงนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอย่าสะดุดรอบนี้นะครับคุณจิรพัฒน์เริ่มต้นอีกแล้วนะครับชื่อว่าอะไรครับตัวนี้นะครับ ไปครับ
Model of the Moment ค่ะ
ไม่ใช่ครับเร็ว
นาเดล
ใครจะลองไหมครับ
เชล
มิเชล
มิเชลครับ
มิเชล
มิเชล
มิเชลโอเบิร์นใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นนะคุณจิรพัฒน์
จำแต่รุ่นนะคะ
เหรอ
ชื่อ
ทุกคนได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอ้โห เริ่มต้นตรงนี้คุณจิรพัฒน์ไม่ดีแล้วนะฮะ
ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ดีแล้วนะที่เหลือถ้าถูกหมดก็จะตกรอบไปเลยสำหรับคุณจิรพัฒน์อย่าไปแพ้มาเสมอกับคุณจิรพัฒน์ต้องมาเล่นเฉือนกันใหม่เลยนะขยับทีละท่านนะคุณนันนี่ของถ้าหากว่าถูกนี่เข้ารอบไปเลยนะฮะอย่าผิดมาเสมอนะครับพร้อมนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ตอบครับ
Chinoiserie Red Moon ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับผ่านไปแล้วหนึ่ง ผ่านไปแล้วหนึ่ง ผ่านหนึ่งนะฮะแล้วค้างอยู่หนึ่งอย่าลืมนะฮะอาจจะมีคนที่ไม่ถูกมาเสมอได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่ามาผิดเสมอนะครับกลับมาคุณปิยะนะครับถูกเข้ารอบนะกองเชียร์ฮึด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 นะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไร ไปครับ เร็ว เร็ว ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นคุณจิรพัฒน์ยังได้ลุ้นอยู่นะครับลองไหมฮะ
Barbie and Cedric Bear อะไรสักอย่างเนี้ย
เออเออเออเซดิกแบร์อะไรสักอย่างนะคนจะลองไหมฮะ
Victorian Barbie with Cedric Bear
เออดูสิครับโอ้โหตกลงคุณปิยะไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนี่ต้องมาลุ้นกับคุณจิรพัฒน์อีกทีนะฮะเราเรารอหมายเลขสี่กับหมายเลขเลขห้านะฮะคุณธนรัตน์กับคุณสุนันท์ ถูกก็เข้ารอบนะฮะอย่ามาลุ้นกับเขานะฮะรีบๆถูกเลยนะ
ครับ ครับ ครับครับ
เอานะครับคุณธนรัตน์นะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
Barbie and Curious George ครับ
ถูกต้องนะครับผ่านไปแล้วนะครับตกลงไม่ผ่านสองนะครับผ่านสองนะครับคุณสุนันท์ เขาเท่ากันแล้วนะไม่ผ่านสองผ่านสองจะอยู่ฝั่งไหนดีนะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะฮะผ่านต้องถูกนะครับจะเข้าผ่านไปได้หรือไม่นะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรเพื่อจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ไปครับ
Solo in the Spotlight
ถูกต้องนะครับผ่านนะครับโอ้โห สุดยอดจริงเลย ตกลงก็ว่าสามท่านนะครับผ่านเข้ารอบไปครับ เอานะครับเพราะฉะนั้นสามท่านผ่านเหลือคุณจิรพัฒน์กับคุณปิยะนะฮะคราวนี้เนี่ยเราจะให้เล่นนะฮะทีละชื่อเลยใครสะดุดที่ใครถ้าเกิดเริ่มคุณจิรพัฒน์ก่อนแล้วสะดุดก่อนก็แพ้ไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเริ่มที่ใครแล้วแพ้คนนั้นตกรอบไปเลยนะครับคุณจิรพัฒน์ก่อนนะครับ พร้อมนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไร ไปครับ
จินนี่ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ คราวนี้มาลุ้นคุณปิยะแล้วนะครับถูกก็เล่นต่อไม่ถูกก็กลับบ้านเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไร หายใจครับหายใจ ไปครับ
Indian Barbie ครับ
ถูกต้องนะครับเอานะครับยังผ่านอยู่นะครับโอ้ถ้าพูดง่ายคือยิงลูกโทษแล้วนะครับใครผ่านก็ผ่านใครไม่ผ่านก็ยิงไม่เข้าเลิกเลยนะครับเอานะครับกลับมาภาระคุณจิรพัฒน์ต่อนะครับต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ไปครับ
บีทวินเทค
ไม่ใช่ครับเร็ว
ไม่ใช่
เร็วโอ้โห เรียบร้อยเลยนะคุณปิยะได้ไหมครับ
อะไร
Nifty Fifty เออ
โอ้ นึกไม่ ออกจริง
Nifty Fifty นึกไม่ออกจริงเลย
นึกไม่ออกจริงๆ
โอ้โห
นึกไม่ออกจริงไป Between Take
นิฟ
ดู
นิฟค่ะนิฟ
Nifty
Nifty
ตี้นิฟ
Nifty
Nifty
ตี้
Fifty ใช่อุ้ยจะไม่เอามาจากไหนเนี่ย
Fifty ดูเลยครับคุณสุนันท์นี่ชัดเจนมากทีเดียว
Nifty
นะบังเอิญมันสลับไปสลับมาแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นไปผิดที่ตรงนั้นก่อนใครก่อนคนนึงก็เสร็จเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นสี่ท่านผ่านเข้ารอบไปครับ
โอ้แล้วไปเอา Between Take มาจากไหน เอามาจากไหน
เจอคุณจิรพัฒน์ทางด้านนี้เลยทีเดียว โอ้โห ถ้าเดาๆดูแล้วคุณจิรพัฒน์น่าจะผ่านเหมือนกันเนอะ
ก็โอ้ยจะเป็นลมค่ะตั้งแต่ยืนแล้วใครไม่มายืนตรงนี้จะไม่ทราบเลยค่ะ
เออไปดูแลร้าน เจ เจ Lady ตัดเติร์ดมีความสุขก่อนนะ
ค่ะ
เอานะครับยังมีการแข่งขันอีกสี่ท่านนะอย่างที่บอกนะจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ที่รัก Barbie นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการมอบโชคนะครับอีกแบบหนึ่งอีกช่วงหนึ่งนะครับกับเครื่องสำอางเชลมีเชิญของตุ๊กตา Barbie นะครับเอานะครับเหลืออยู่สี่ท่านแบ่งออกมาเป็นสองคู่คู่แรกได้มาเป็นคุณธนรัตน์และก็คุณสุนันท์มาเจอกันนะฮะเอานะครับตอนนี้นะครับคุณธนรัตน์นะครับอยู่ที่เครื่องดูดฝุ่นอีมาเฟรกครับ คุณสุนันท์นะครับครีมย้อมผมบีเอ็นสปีดี้ พิธีกรนะครับร้านกาแฟและอาหารแบล็คแคนยอนครับ มีอยู่สามคะแนนใครได้สองในสามไปก่อนก็จะผ่านเข้ารอบไปนี่คือคะแนนที่หนึ่งสิ่งที่จะพิสูจน์ตรงนี้นะครับนี่คือเงา เงาของตุ๊กตา Barbie เลือกแล้วก็บอกว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรคราวนี้เห็นแค่เงาเท่านั้นเองนะครับเออท่านผู้ชมที่รัก Barbie ลองเล่นดูด้วยนะครับ
หมายเลขสองครับ ตัวนี้ ค่อนข้างพิเศษครับ นี่ครับ เธอถือถือช่อดอกไม้ครับ
คืออ๋อตรงนี้เหรอฮะนี่คือช่อดอกไม้เหรอฮะ
ครับ ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบด้วย
อ่า
แหม
สี่สิบดอกนะครับอ่าฮะ
มี เห็นขนาดนั้นเลยแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ครับชายกระโปรงเป็นเหมือนคลื่นลงตอบเลยแล้วกันครับ
ตอบเลย ตอบเลยนะครับอ่าตอบเลยงั้นเข้าประจำที่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า
forty anniversary ครับ
forty anniversary ออกมาเป็นเป็นเป็น forty anniversary ถูกต้องนะครับ
และเงาที่เห็นนี่คือตุ๊กตา Barbie ที่ชื่อว่า forty Anniversary ตุ๊กตา Barbie รุ่นพิเศษ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อการฉลองครบรอบอายุ สี่สิบ ปีของ Barbie นั่นเอง จุดเด่นของตุ๊กตาตัวนี้ก็คือ ช่อดอกกุหลาบที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตและเหมือนจริงอย่างที่สุด ที่สำคัญแต่ละช่อจะมีจำนวน สี่สิบ ดอกเท่ากันหมด ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงถึงการเฉลิมฉลองอายุครบรอบ สี่สิบ ปีของ Barbie นั่นเอง
เอานะครับตกลงคุณสุนันท์จะเป็นผู้ที่เล่นต่อนะฮะ
ค่ะ
อ่าดูที่เหลือขึ้นมาครับอ่าดูสิเราหมายเลขสองก็ไปแล้วครับ
เลือกเบอร์สามค่ะ
เลือกเบอร์สามนะฮะตัวนี้มันง่ายกว่าที่เหลือทั้งหมดแล้วฮะ
จริงๆก็รู้หมดทุกตัวนะคะ
โอ้ ยมันง่ายหมดนี่ มีฮือมีฮา
ตัวนี้เนี่ยใน
เด่นตรงไหนฮะดูตรงไหน
ในซีรีส์เขาจะมีสามตัวด้วยกันนะคะตรงนี้คือนกฮูกค่ะ
ตัว ไหนฮะไหนฮะ
นี่ค่ะนกฮูก
อ๋อนี่นกฮูก
ค่ะตัวนี้นกฮูกเกาะอยู่บนมือ
เหรอฮะ
นะอันนี้คือชายผ้าคลุมไหล่เขาค่ะตัวนี้ขอตอบเลยได้ไหมคะ
อ๋อ นี่ชายผ้าคลุมมา ขอตอบได้ได้ได้เขาประจำที่ ตัวนี้ชื่อว่าคุณสุนันท์ครับ
Goddess of Wisdom
of Wisdom นะฮะออกมาเป็น Goddess of Wisdom ถูกต้องนะครับ
และเงาที่เห็นนี้คือเงาของตุ๊กตา Barbie ที่ชื่อว่า Goddess of Wisdom ที่สร้างขึ้นจากจินตนาการเกี่ยวกับเทพเจ้ากรีกโบราณนั่นก็คือเทวีอาธีนานั่นเอง โดยตุ๊กตา Barbie ตัวนี้นอกจากจะสวมใส่ชุดแบบเทพเจ้ากรีกโบราณแล้ว ที่แขนขวายังมีนกฮูกเกาะอยู่ด้วยหนึ่งตัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความรอบรู้และสติปัญญาของเทวีอาธีนานั่นเอง
เลือกหมายเลขไหนดีฮะ
ที่หกแล้วกันครับ
เลือกหมายเลขหกครับ
ตัวนี้ตัวนี้สังเกตเป็นผมบ๊อบนะครับ
โหเป็นบ๊อบ
ตัวนี้ใส่ชุดชั้นในครับ
ฮะ
ใส่ชุดชั้นในแล้วก็มีเสื้อคลุมอีกทีหนึ่ง
เหรอ
อ่าครับผม
ไม่น่าจะเงาหนึ่งมันจะพลุงพลังนะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรเลย
อ่าและที่พิเศษคือตัวนี้เป็นแอฟริกันอเมริกันครับเป็นนิโกร
ครับ โอ้ผิวสีผิวสีเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นคอลเลกชันชุดชั้นในครับ lingerie ครับ
อืม
อ่าฮะ
ถึง
มีตัวนี้เป็นตัวที่ห้าครับ
อืม
ตัวที่ห้าในซีรีส์ครับ
อืมตัวนี้ชื่อว่า
Lingerie number five ครับ
ลิงลิน number five หมายเลขห้า ลิงไม่ลิงลิงไม่ลิงลิงแล้วเรียบร้อยนะครับ number five ถูกต้องนะครับ
และเงาที่เห็นนี้ก็คือเงาของตุ๊กตา Barbie ที่มีชื่อว่า Lingerie Number ไฟว์ โดยตุ๊กตา Barbie ชุดนี้จะมีอยู่ด้วยกันถึง หก ตัว และตัวนี้เป็นตัวที่ ห้า Lingerie เป็นภาษาฝรั่งเศส มีความหมายว่าชุดชั้นใน ตุ๊กตา Barbie ตัวนี้จึงมีจุดเด่นเป็นตุ๊กตาผิวดำที่สวมชุดชั้นในวาบหวิว มีเสื้อคลุมบางเบาสวมทับอีกหนึ่งชั้น ปัจจุบันบริษัทแมทเทลไม่มีการผลิต Barbie รุ่นนี้ออกมาจำหน่ายอีกแล้ว เนื่องจากเธอสวมเครื่องแต่งกายที่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆนั่นเอง
กลับมาคุณสุนันท์นะฮะต่อครับตัวไหนบอกว่ารู้หมดแล้วทุกตัวต้องดูว่าครั้งต่อไปจะเลือกอะไรนะครับเหลือหนึ่ง สี่ ห้านะครับ
สี่ค่ะ
หมายเลขสี่ครับออกมาครับนี่มันอะไรครับเนี่ยยังก็
ตัวนี้จะสวยมากค่ะ ชุดเขา
ผมดูแล้วเหมือนมือมากกว่าแล้วเนี่ย
ชุดเขาจะเป็นสีเขียวนะคะเขียวมรกตเลยค่ะ
อ๋อนี่เห็นเป็นสีเลยเหรอฮะ นี่คือเขียวมรกต
นะคะ ค่ะชุดทั้งชุดเลยจะเป็นสีเขียวมรกตแล้วก็ผมเขาก็จะทำแบบว่า
อ่า อ่าอ่า นี่เนี่ย
เกล้ามวย
นี่เหรอนี่นี่นี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะอันนี้ค่ะเกล้าเป็นทรงสูงขึ้นไปเลย
อืม อืม
คนที่ออกแบบชื่อบ๊อบแม็กกี
อืม
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ในซีรีส์ของเขาทั้งหมดมีสิบตัว
อืม
ที่เขาออกแบบชุดหรูๆแบบนี้ค่ะ
อ่าเอาละครับเข้าประจำที่นะครับชื่อว่า
เนปจูนแฟนตาซี
Neptune Fantasy ถูกไม่ถูกออกมาเป็น Neptune Fantasy ถูกต้องนะครับ
เงาที่เห็นนี้ก็คือเงาของตุ๊กตา Barbie ที่มีชื่อว่า Neptune Fantasy ในการวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Neptune Fantasy ได้รับความสนใจจากนักสะสมเป็นอย่างมาก ในด้านความงามและความละเอียดอ่อนของเสื้อผ้า ซึ่งเป็นงานฝีมือจากช่างมืออาชีพล้วนๆ ปัจจุบันราคาขายตุ๊กตา Barbie ตัวนี้จึงสูงถึงหลักแสนเลยทีเดียว
เอาละครับหนึ่งกับห้าครับ
เบอร์ห้าครับ
ห้านะครับออกมาเลยครับ
อืม
หนึ่งก็ทิ้งให้คุณสุนันท์ไว้
สังเกตชุดจะเป็นกระโปรงบานนะครับ
อ่า โอ้
เนี่ย
โอ้นี่คือกระโปรงนะฮะบานเลย
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ด้วยอีก
ใช่ครับ
อืม
ผมเขาจะกล้าวก้าวโป่งๆแบบที่ผู้หญิงสมัยก่อนนะครับ
โบราณเลยเหรอฮะโอ
ใช่ครับ
้
มือถือดอกกุหลาบอีกแล้วครับ
อ๋อนี่ดอกกุหลาบ
แต่ทีนี้ดอกเดียวแล้วครับ
ดอกเดียวตะกี้สี่สิบ
อ่าสี่สิบครับในซีรีส์นี้นะครับมีสองตัว ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งครับออกมานี่ ทุกคนฮือฮามาก
ฮือฮาเลย
มันค่อนข้าง ใช้คำว่าหรูหรูมากๆครับ
อ่าเอาละครับเข้าประจำที่นะฮะถ้าถูกตรงนี้รับก่อนหนึ่งคะแนน เอาละครับ
ตอบครับ
ตอบครับ
มารีแอนโตเนตครับ
มาเรียแอนโทเนตออกมาเป็นเป็นมาเรียแอนโทเนตถูกต้องนะครับ เล่นขนาดนี้เราไม่พลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับรับไปก่อนนะครับหนึ่งคะแนน
และนี่คือเงาของตุ๊กตา Barbie ที่มีชื่อว่ามาเรียอังโตเนตซึ่งเป็นตุ๊กตาที่สร้างขึ้นตามภาพวาดของมาเรียอังโตเนตราชินีผู้อื้อฉาวแห่งฝรั่งเศส ซึ่งจบชีวิตลงด้วยเครื่องประหารกิโยตินนั่นเอง ตุ๊กตา Barbie ตัวนี้นอกจากจะโดดเด่นที่แต่งชุดแบบโบราณและสวมหมวกขนนกแล้ว ที่มือขวายังถือดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระนาง ที่สำคัญสร้อยคอที่สวมอยู่ก็ถูกสร้างขึ้นตามสร้อยคอที่เป็นชนวนให้พระนางถูกประหารชีวิต ในข้อหาโกงประชาชนชาวฝรั่งเศสอีกด้วย
คุณสุนันท์ครับ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับตะกี้เราบอกว่าเรารู้หมดนะครับอย่าพลาดนะครับอ้าวมาครับหมายเลขหนึ่งนะฮะ
ไม่พลาด ตัวนี้เป็นดอกไม้ค่ะ
โอ
นะคะ
้
อันนี้คือกลีบของดอกไม้
โอ้นี่เป็นกลีบอ๋อนี่นี่นี่ฮะ
ค่ะนี่กลีบดอกไม้ค่ะนี่คือกลีบของดอกไม้
ที่ความสนุกของของของเขาเวลาเราเห็นความแตกต่างแต่ละตัวมันก็คือตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะในซีรีส์ของเขาจะมีสี่ดอก ขอตอบเลยนะคะ
ตอบตัวนี้ก่อนนะเอานะครับเข้าประจำที่นะครับถ้าหากว่าถูกก็จะเป็นหนึ่งเท่ากันนะฮะถ้าไม่ถูก